ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาไว้นะครับ ก็ Happy Birthday ครับ RoKyBix
Happy birthday RoKyBix
สุขสันต์วันเกิดแทนคุณน้องรัก แม้ว่าพี่จะไม่ได้ดูทุกคลิป แต่ว่าพี่ก็กดติดตามเสมอนะ ขอให้ถึงหนึ่งหมื่น sub ไวๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ อย่าท้อแท้และทำต่อไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งแทนคุณอาจจะต้องโด่งดังมากๆ จนมีคนรู้จัก แทนคุณมีความสามารถนั้น สู้ๆล่ะ โชคดี
วันนี้นะคือวันที่ แปด เดือนมกราคมมันคือวันอะไรท่านผู้ชมไม่รู้สินะ แต่ไม่ต้องห่วงแพ้เพราะคำตอบนั่นคือวันเกิดของ RoKyBix นั่นเอง ก็สุขสันต์วันเกิดให้กับคุณ RoKyBix นะฮะตอนนี้เขาเนี่ยอายุ ร้อยห้าสิบห้า ปีแล้วนะฮะยังไงก็ตามฮะในการเกิดครั้งที่ ร้อยห้าสิบห้า ของคุณในครั้งนี้นะขอให้คุณเนี่ยมีความสุขนะฮะขอให้คุณเนี่ยมีผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะผมเนี่ยมีคำอวยพรสุดพิเศษอยากจะให้คุณนะฮะก็คือมึงเลิกก๊อปโรบิกี้ได้แล้วไอ้